จำให้แบบตู้มันหนักจังวะ
เก้าอี้ ไม่ใช่โต๊ะอย่าหลอนตา
เมนูอาหารเมนูมีอะไรบ้าง
มีไก่ ข้าว ไข่เจียว
อาเจ้าเหรอวะ
ปลาทู อันนั้นผัก สลับเฉย
จากกล่าวคำทักทาย
สลับกันเฉย
คำทักทาย กลุ่มอาเซียน
ข้าวตก
น้ำพริกกะปินะ
สวัสดีประเทศไทยเราคนไทยน้ำใจดี มา มือจะนำมาได้
เอาได้ ขยับมาจ้ะ นั่นแหละแม่ลูก พาลูก โอเค แก่ มันสอบได้อยู่มันสอบได้อยู่เนี่ยใครสอบ
ไก่ แต่มันจะลืม ตกไปสามตกเก้าอี้
แต่ไม่ได้ตกเก้าอี้เก้าอี้มันลง
มันล้ม
ไม่จ๋าตกเก้าอี้
จากที่มันล้มจาก
เก้าอี้ตก เก้าอี้ตก
กินอันนี้เหรอ กินอันเป็นผักเหรอ
พระอะไรวะเต๋อ
เหรอ
ข้าวไก่ข้าวตก พระไตรบิดาพระบาปใบ
ใช่
พระตกบันได
การงานสอน
แบบโกหก
ไม่อร่อยนะกินหรือยัง
สอนด้วยเหรอ
อืม
ไม่ได้โกหก แต่คุณแม่สอนการงานนะ
ฮะ เติบมึงบอกครูแม็กติดโควิดอะไร กูดูไลฟ์สดครูแม็กยังออกมาถ่ายรูปกับทีมเขาอยู่เลย
คุณแม่หาเนาะ
พูดว่าสิเนี่ยผมยาวไป
ไม่
ไม่เหลือ
ไม่ว่า
เป็นยังก็อยากย้ายออกโรงเรียน
ทั้งห้องผมยาวกว่าต้าเยอะ ผมสั้นสุดในห้องละ
ว่าทรงอะไรวะที่มันบล็อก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 อะไรวะ
กูบล็อก กูบล็อก
เมื่อไหร่เพื่อนกูอยากตัด
ครูอะไรนะที่โรงเรียนถูกเรียก8-9 หมื่นน่ะครูอะไรวะ ฮะ
เจี๊ยบ
ครูจิ๊บเหรอทำไมครูจิ๊บไม่เลี้ยงอ่ะครูจิ๊บว่าจะเลี้ยงใช่ไหม
ไม่ต้องเลี้ยงหมูกระทะต้องหมูกระทะ เฮ้ยลืม กดได้ไหม
ฮะ เหรอ
บอกแล้วบอกไม่ได้แล้วเอาขนมประมาณ มื้ออย่างนึงแหละ แจกนักเรียน
มีนะครับ มี ผัดกะเพรา เรื่องไง ไข่ชะอม กะปิ น้ำพริกกะปิ อะไรแบบ แซ่บมากครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้หน่อยนะครับผม มื้อนี้อาจสิบ่เห็น เฮ็ดอาหารนะครับ ว่า <coughs> วันนี้ไป ทุ่งนา ไปทุ่งนา ไม่ใช่ทุ่งนาบ้านเราไปทุ่งนา ก็เลยไม่ได้ อัดคลิป ก็ตัวเดียว คลิปนี้ก็ ฝากไว้เท่านี้แล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อย ฝากกดติดตามนะผม บ๊ายบาย